เรื่องอะไรพี่
ไอ้เม็ด
ไม่แล้ว
ไอ้เม็ดกับพี่โชพี่โช
ไม่ได้ทำไรแต่พี่หล
เรื่องอะไรพี่
อก
หน้ากระแทกต้นไม้
เรียกว่าไอ้เหี้ย
ไถเป็นคนต้นไม้
เรื่องอะไรอ่ะไอ้หลงเรื่องอะไรอะ
เก้าสี่เก้าอยากปีนต้นมะพร้าวมั้งเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เก้าเก้าให้สี่เก้าสี่เก้า
ไอ้ไอ้ไอ้เทสเขาหนักใจ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูขับรถสี่ถ้าใครถ้าใครจับพวกกูสี่คนได้แบบทั้งสี่คนนะรวมกันนะกูแจกกาชา
ควันท่วมเลยสัตว์
รถสี่อ่ะมีใครบ้างอ่ะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
มีหนูหนึ่งในนั้น
ไปด้วยไปด้วย
กูไอเกียร์ไอตู
อ๋อโอเคสาม
มีคนหนึ่งหาย
สามคนใช่ป่ะพี่สามคนพอนะ
เออบังไงบังไปด้วยดิ
หลอพี่หลอพี่หลอพี่หลอ
เออบัง
ไม่กู
ไม่จับกี่คนพี่
เพนเลย
ไอ้พี่
กูแม่ง
น่าจะดีสุดถ้าใช้
ถ้าขับกัน
ไม่แค่จับแปะหรือว่าฆ่าเลยอ่ะ
อย่าทำงั้นดีกว่าเพื่อน
แปะเหรอหรืออะไร
ให้ไปช่วยต้องให้ไปช่วยอย่างเงี้ยมันไม่ไหวเว้ยเพื่อน
ไปไหน
โอ้โหไปช่วยขนาดนี้คุณจะพูดงี้เหรอวะไปลงไงวะโดนโดนโดนแล้วกู
โดนแล้วโดนแล้วนะ
เอาติดนี่ได้เหรอ ติดนี่ได้เหรอ
ต่อวะ
เอาไปแล้วกูไปนอนแล้ว
สวัสดีครับพี่
เออเจอกัน
เดี๋ยวมาใหม่
พี่หลงแล้วดิพี่หลงแล้วผมรออยู่เอาพี่หลงไปไหนนี่พี่หลงอยู่ฝั่งนี้
นี่ขับไปไหนกันวะ
เร็ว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 พี่หลงขับรถไปนะติดรถไว้
อันนี้ไปไหนกันอ่ะ
อยู่กับหลงปะ
นี่คืนนี้ยังไงรถซิ่ง
อะไรนะบัง
คืนนี้รถซิ่งครับนี่ยังไงครับบนเขาอากินะเปล่าห้าคน
ได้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 หมดได้หมดแต่ขอแบบทางแบบว่าตายตัวนะนี่
บางคนโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเองบายสนุกเกอร์ร้อยศพ
อะไรอะอะไรอะโทษอะไรอะ
เข้าใจว่ามันเก่งเว้ยนุกอะใช่แต่จริงกะโหลก
โทษอะไรอะไม่ได้โทษอะไรเลย
ไอ้หลอไม่ได้ลงด้วยแหละใช่น้องพูดไปดิ
เออใช่
ไม่มันเคยลงอาร์สองไปแล้วรอบที่แล้วไงมันแพ้ไง
พี่คิกเกอร์
ไม่
ก็ต้องเปลี่ยนคนเรื่องธรรมดา
มึงยังไม่เจอโทนี่สัตว์ใช่ไหมโทนี่มึงบอกไปดิ
ในร้านนานแล้วนะพี่
คนเก่งไม่พูดกันหรอพี่
ทำไมมึงมึงยังไงกูมึงอะ
กูไม่เก่งไงกูเก่งในปากไงเออกูให้น้องกูดิเออให้กูข้างน้องกูดิ
ไม่ไม่จริงพี่ไม่จริงพี่คนที่เก่งในปากคือไอ้นกพี่ไม่ใช่พี่พี่
กูแข่งกับคนตาบอดแล้วยังมาคุยไอ้เหี้ย
มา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 เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือ คือแต่ละแต่แต่ละคนมันจะมีมันจะมีข้าวหัวเป็นกาชาปองเข้าใจปะสี่คนอ่ะที่ไอเกียร์ซูก็ไอบัง คือ คือถ้าได้ใครอ่ะ มันจะได้เป็นคนเลย สมมติว่าโทนี่จับตูได้อย่างเงี้ย แบบเป็นสลบ
ครับ
ก็
ก็สลบอะพี่
ก็ได้กระชาไปเลยโทนี่ก็ได้กระชาไปเลย
อืม
แต่ถ้าโทนี่ได้พี่อีกได้ได้ทั้งสูได้ทั้งพี่ ก็ได้ได้สองสอง
มันจะอุ้มพี่ยังไงสองคนวะพี่
อุ้มได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้พี่
ไม่ไม่อุ้มได้อุ้มได้เมนูไอเนี่ยขี่หลังกับอุ้มแบกอ่ะ
ไม่มัน
ใช้ได้สองอัน
อุ้มสองอย่างก็เหรอ
ใช่ใช่
นอกจากพี่จะอุ้มกันสองคนแล้วผมอุ้ม
แล้วปกติใครอุ้มใช่ป่ะสอง
มันยาก
อ๋อแต่เราเล่นกันเอง
ไม่แต่เราเล่นกันเองเราไม่ได้แบบว่าเกี่ยวไม่มีบุคคลที่สามเดือดร้อน
พี่ชัวร์เปล่าชัวร์หรือเปล่าอุ้มได้
อันนี้ อันนี้ต้องฆ่ากันเองด้วยเหรอ
ไหนลองลองให้ทราบก่อน
เคสนะไอ้
ลองทราบก่อน
เราสี่คน
ใจเย็นก่อนพี่ ผมว่ามันได้แหละ
มันได้จริงหรือเปล่าน้อง
ได้จริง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 
อันเนี้ยมึงระวังนะเว้ยมึงพกของเยอะคนอื่นผ่านมามาปล้นมึงนะเว้ยเอง
ว่าแต่
พี่กระสุนไม่พอ
พี่พกเพนเปล่าพี่หลง
พี่ พี่พี่หลงมีกระสุนไหมมีกระสุนมั้ง
เดียวใช่ไหม
โอเค
พี่ยังไปคันสี่วะ
ไอ้เทปไปกับพี่ได้น้อง
ไปไป
เดี๋ยวขอสามสองแล้วกัน
เล่นในเมืองนะเล่นในเมือง
คาราหาร
แป๊บได้ไหมอะ
เดี๋ยวผมไปที่
ลงมาเลยครับ
ไปก่อนไม่ต้องขับตามไม่ต้องขับตามครับเดี๋ยวผม
เออวางไว้
ผมแดงโดนหมดเลยวะ
เขาบอกว่าต้องขับตามไม่ใช่เหรอวะพี่
โจความหวังอยู่ที่มึง
ไอ้กู
ไปตอนหกโมง
ได้หมดอ่ะ
เหี้ย
พี่พวกผมว่าเราร่วมมือกันดีกว่าไหม
ไม่มีอ่ะไม่มี
เล่นสนุกสนุกน้องเล่นสนุกสนุกน้อง
บ้านบางบ้านบางเว้ย
เออเล่นสนุกสนุก
บ้านบางอ่ะ
ไม่เล่นสนุกสนุกน้อง
ไปใกล้คันสีขาวนะเดี๋ยวล้อหายนะไอสัตว์ถือว่าเตือนแล้วนะไอ้เหี้ย
นี่ครับคันนี้เลย
ว่ะ
ร้อยหายไปหนึ่งหายไปสอง กูว่าเริ่มเริ่มแปลกๆละกูว่าเริ่มแปลกๆละ
นี่นะครับ พี่ต้องขับเหรอพี่จอน
เต็มสูบ
เออพี่ขับเอง
พี่พี่ต้องขับนะ
มินละวะไอสัตว์ไอโชว์
พี่ต้องขับนะพี่
บ้านเราโดนมินว่ะ
ยิงให้หน่อยดิพี่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยจะตายแล้วหัวก็หัวกระแทกมาดีแล้วนะ
ใครยิงอ่ะ
เอ้า เอ้า แล้วแม่งมึงยิงให้กูเสียตังค์เพิ่มทำไมอ่ะควาย
ทางแชทอะว่าไง
ถ้าโพสรูปทวิตเริ่มได้เลย พี่ทวิตอัพเอ้ยนักแชทอัปเดตใหม่เหรอ มีให้เลื่อนด้วยอ่ะ
เออ ไอ้ช่างซ่อมรถด้วย ให้ช่างเติมน้ำมันให้ด้วย ช่างครับ ช่างซ่อมให้หน่อย
พี่มามาแล้วมาแล้ว
ที่ไหนวะเอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เติมน้ำมันให้ด้วย อะไรเรื่องรีบ
ไอ้ตรงนี้
กระเป๋าหกศูนย์ครับ
เติมน้ำมันให้ด้วยนะครับช่าง
เติมน้ำมันใช่ไหม
ใช่
สิบจีนตรงเลยแลนด์
จำได้ จำได้ดีเลยอะ ไม่ต้องรีบเลยอะ ถ้ามึงตลกมึงชุบถ้าพี่ตลกมึงชุบแค่นั้นน้อง
ได้พี่ เอ๊ะที่หนูมีหกอันอะ
ไม่ยาก
รถป่ะโทนี่
อะไรพี่
เห็นรถป่ะเห็นรถใช่ไหม
เห็นครับพี่ <coughs>
เขาไปไหนกันหมดแล้ว
เล่นกิจกรรมพี่
อ๋อที่ไล่กันน่ะเหรอ
ใช่ ไปเลยพี่สนุกสนุก
ขับหนีไปวะพี่น่าจะขับหนี
พวกเราปะวะ
ใช่พี่แซมแซม
เราไปดูแถวอันนี้ดิแซม
เจอรอบแรกยังไงพี่เขาขับหนีเหรอ
เขาน่าจะหนีอยู่น่าจะมีคนไล่อยู่
น่าจะยาวว่ะน่าจะมาเขาจะโพสอีกรอบอะ
แซมดังอู่ปะล่ะ
พี่ว่าช่วงทียี่สิบว่ะที่ไรอะ
ใครไล่วะพี่
อันพวกมีปะทียี่สิบอะพี่ว่าน่าจะมาตั้งแต่แรก
ไม่รู้อ่ะโดนยิงยาง อาชาจัดเลย
ใครยิงอะ
ไม่รู้คุ้นๆเหมือนกินลูกกระสุน
เขาโดนไล่ไปแล้วอ่ะพี่โจ
ใครไล่อ่ะน้อง
ไม่รู้ ลองไปวนดูแถวๆอันนี้เปล่าอู่อ่ะเดี๋ยวเขาก็มาซ่อมมา
ไม่รู้อ่ะ
ข้างหลังรถอะไรอ่ะ
ไหน
แต่เมื่อวานที่พี่หลงเล่นเขาชอบวนแลนด์นะเว้ยแซม วนแลนด์แล้วก็ไปอู่อ่ะเมื่อวานที่ เขาชอบเลี้ยวแล้วก็กระโดด
เออพี่แต่ตอนนี้คือเราหาไม่เจอเว้ย
เอ้ยนี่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 
หลอง
ยิงยางได้ปะ
หนูไม่มีปืนพี่
ไม่ยิงได้ใช่ปะ
ได้ได้พี่
อะไรมาหนีกูเฮ้ย
ขอปืนขู่เลย
เราไม่ทำเขาอ่ะเขาทำเราอ่ะ
ยางแตกยางแตก
ไปพี่ไปเร็วเร็วเร็ว
แตกยางแตกยาง
เอ้ามีคนยิงยางแล้วนี่
ตก
เออเวน โอ้ยไปยิงกดไปอยู่บนรถไปอยู่บนรถโอ้ยเชฟ
ไปดึง
ไปแล้ว เฮ้ย
กูไม่ให้
สวยสวยยิงไว้ยิงไว้บนรถอ่ะยิงไว้
ตัวหายตัวหายตัวหาย
บ้านมังลงก่อนบ้านมังลงก่อนบ้านมังลงก่อน
ไอ้เทปไอ้เทป เทปขึ้นรถเทป
มึงเอาก่อนดิลงมาก่อนดิบ้านมัง
ไอ้ตัวไอ้ตัว
พี่หลอกูไป
ไอ้นี่ไอ้
พี่หลอเร็ว ชุบกู
ไอ้ตัว
พี่หลอชุบกู ไอ้หนวดอย่าซ้ำดิหนวดอย่าซ้ำ เพื่อนหนวดชุบกูเดี๋ยวกูยิงให้
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้จับปั๊บปั๊บ
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เมียว ไอพี่บังพี่พี่จอช่วยก่อนพี่จอช่วยก่อนพี่จอ
ช่วยอยู่
พี่จอช่วยก่อน
ไอ้ยาลำกันดิเฮ้ย
โจลงเลยโจลงเหี้ย
ไป
แซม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 ผม
ดุกพี่ผมบ้านพี่พี่ดุก
ยังไงยังไง ยังไง อาชีพยังไงน้อง อืม เฮ้ย เชื่ออะไรอ่ะ
ไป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  ไป ไปไป
พี่อ่าวแรงสุดว่ะไอ้ซ่า
มีตังจ่ายค่าแก๊งแล้วหนึ่งล้าน
อะไรรอบนี้
มีตังจ่ายค่า
เดี๋ยวอุ้มจับมือให้
ยาฮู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 
พี่โทนี่โดนเหินฟุก
ไม่หน่วงว่ะไอ้
หน่วงมากเลยครับตอนนี้
ไม่ไอ้เข้าตู้นี่มันเข้าตู้เฮียอะไรตลอดหลายรอบ
โอ้โห
เออมันคือเข้าตู้ของอะไรอะพี่
วางวางได้ไหมครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับหลังกำลัง
ผมมันปิดหน้าต่างไม่ได้ด้วยมันปิดกระเป๋าไม่ออกอะ
มัน มันหน้าต่างผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะตอนนี้
ไปออกแล้วกันไอชิปไอชิปไอชิปได้
ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่
อะไรอ่ะ
ดูนี่แบ่งกันดูนี่
อะไรอ่ะ
ดูนี่
ครับพี่เลิฟ
กูหน่อย
ครับพี่เลิฟ
กูเห็นกูไหม
ครับพี่ น้องเห็นดีเลยอ่ะ
มันน่าจะบั๊กใครไม่ได้เลย
อย่างเฮียกูบอกให้ตั้งแต่ขับรถชนกูแล้วไอ้สัตว์แม่งไม่ลงมาวัดกับกูได้ไอ้เฮียมาขับรถชนกูไอ้เฮีย
หน่วงเหรอพี่
ตัวนี้เห็นศพพี่ปะ
หน่วงครับเห็นเห็นศพพี่หน่วง
พี่กดไปแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
หน่วง เอ้ยได้ละ
พี่ก่อนช่วยพี่ก่อนน้องคนละครึ่งคนละครึ่งกันกูฆ่ามันเลยนะเว้ยกูลงทุนขนาดไหนกูตัวตัวมันไม่ไหวกูต้องชนมันอ่ะ
เออก็จริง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  ก็จริง
มันโง่มึงปล่อยมันไม่ได้ตังค์เนี่ยมันโง่เชื่อกูเดี๋ยวโทนี่มันโง่ มันโง่ไอ้เหี้ย
ก็จริงก็จริง
ได้เกียร์ป่ะ
ก็จริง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 
เหี้ยคุณขับรถ
ก็จริงก็จริงมาละ
มาขับรถชนผมมันไม่ยอมลงมาสู้กับผม
ก็จริง ชุบก่อน ชุบได้ปะหมอขึ้นปะ
ชุบไม่ได้พี่หมอก็ชุบไม่ได้
อ่ะแล้วแล้วชุบเอง
กดชุบไปแล้ว
แล้วใครวะโทนี่คนหนึ่งใครวะ
มึงไปทำเหี้ยอะไรขับรถเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์พอ
โคตรเด็กเหี้ย
ไอชิป
ไอชิปพี่ชิป
เอ้ยผมลิขิตพี่
ชุบหน่อยชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิชุบหน่อย
เฮ้ยชุบมาเด้งหน่อยชุบมาเด้งดิเร็ว
กูยิง
อ๋อเหรอ
แบบกระสุนกูกูยิงซะ
กูจะบอกความลับอะไรมึงให้แต่ตอนนี้กูบอกไม่ได้
พี่ต้องรอนานๆเลยอ่ะกว่าหลอดมันจะขึ้นโคตรนานอะ
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเหี้ยแม่งอย่างเหี้ยเลย
รอดู
แม่งโง่โง่แบบโง่เลย
ออกจากเซิร์ฟ
ไม่พี่ ไอ้ไอ้หลอตัวบั๊กพี่
ไม่บาครับพี่
ไอ้หล่อยิงไม่ล้มครับ
ไอ้หลอตัวบั๊ก
เอ้โหพี่หล่อ
เฮียหลอตัวบั๊ก
ทำไมแตงไม่ได้ทำไมทำไมแตงไม่ตาย